ปรับเปลี่ยนอารมณ์นะครับจากเรื่องของความมั่นคงไปต่อกันที่เรื่องของภาคเกษตร และเป็นภาคเกษตรแบบไม่ธรรมดาด้วยนะเป็นเรื่องของควายงาม
ครับ อืม
นะโดยทางเรื่องของเกษตรที่ว่านะครับโดยทางเกษตรกรชาวจังหวัดพิจิตรเนี่ยเขาได้ทุ่มเงินลงทุนไปถึง 5 ล้านบาทนะครับ
โอ้
เพื่อที่จะไปซื้อควายพ่อพันธุ์เพชรทองแท้นะลูกสายตรงของรุ่งเพชรซึ่งเป็นควายเงินล้านจังหวัดอุทัยธานี เพื่อที่จะต่อยอดพัฒนาสายพันธุ์ควายไทยให้เป็นสัตว์เศรษฐกิจซึ่งเชื่อมั่นนะว่ายุคนี้เนี่ยเกษตรกรฟาร์มปศุสัตว์จะมีอนาคตอย่างแน่นอนครับ โดยผู้ที่มาให้ข้อมูลวันนี้นะครับก็คือทางคุณสมควรทัศทรงนะอายุ 55 ปี เป็นเจ้าของกิจการสีน้ำฟาร์มควายสวยเมืองชลวันนะตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 10 ตำบลบึงบัวอำเภอวชิระบารมีจังหวัดพิจิตรเขาได้นำเงินนะจำนวน 5 ล้านบาทนะครับไปซื้อควายพันธุ์ดีนะครับที่ชื่อว่าเพชรทองแท้นะวัยอายุเพียง 22 เดือนเท่านั้นนะราคาเขาสูงมากเลยนะเป็นควายที่มีลักษณะงดงามนะจากฟาร์มควายงามนะจังหวัดอุทัยธานี
ครับ อืม
ซึ่งเป็นฟาร์มของนายณรงค์สงวนวงศ์นะหรือว่าผู้ใหญ่แคทผู้คร่ำวอดในวงการควายงามคนสำคัญของธุรกิจฟาร์มเลี้ยงควายนะ ทางคุณสมควรเนี่ยบอกว่าสาเหตุที่ตัดสินใจกล้าลงทุนไป 5 ล้านบาทครั้งนี้นะครับเนื่องจากว่าตัวคุณสมควรเองเนี่ยมีควายที่เป็นแม่พันธุ์อยู่แล้วถึง 30 ตัวนะก่อนหน้านี้ได้นำควายตัวเมียที่เป็นแม่พันธุ์จากจังหวัดพิจิตรมาผสมเทียมที่ฟาร์มของผู้ใหญ่แคทมีทั้งที่ติดบ้างไม่ติดบ้างก็คือสำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้างนะครับครั้งนี้เลยตัดสินใจควักเงิน
อืม
5 ล้านบาทนะซื้อเจ้าเพชรทองแท้นะซึ่งเป็นควายหนุ่มเพื่อนำไปเป็นพ่อพันธุ์ไปประจำอยู่ที่สีน้ำฟาร์มควายสวยเมืองชาละวันซะเลยนะเพื่อจะได้ผลิตลูกควายรวมถึงให้บริการผสมพันธุ์กับเกษตรกรที่เลี้ยงควายที่อยู่แถวแถบจังหวัดพิจิตรและก็พื้นที่ใกล้เคียงซะด้วยเลยนะ ในส่วนของผู้ใหญ่แคทเองก็บอกนะครับว่าควายที่ชื่อเจ้าเพชรทองแท้นะซึ่งเป็นควายตัวใหญ่งดงามแล้วลักษณะเขาบอกว่าเป็นลักษณะสวยครบตามอัตลักษณ์ควายไทยนะที่ว่าอย่างเช่นเขามีวงเขาที่เปิดกว้างนะมีโครงสร้างลำตัวและก็ขาที่ใหญ่มีเล็บที่หนาอันนี้เป็นลักษณะของควายงามฮะ
อืม สำหรับควายคอกนี้นะถือเป็นสายเลือดตรงนะฮะของควายชื่อดังเจ้ารุ่งเพชรควายงามเงินล้าน
อ่า
ต้นสายควายยักษ์เมืองไทยจากบ้านลุงติ๊กควายไทย
อ่า
บ้านลุงติ๊กควายไทยเนี่ยถือเป็นคนที่ริเริ่มพัฒนาสายพันธุ์ควายยักษ์มาเกือบ50ปีนะฮะ
อืม
ซึ่งเจ้ารุ่งเพชรเนี่ยถือเป็นพ่อพันธุ์ควายที่มีน้ำเชื้อแพงที่สุดในประเทศไทยราคาซื้อขายน้ำเชื้อเนี่ยหลอดละ 40,000 บาทเลยทีเดียวนะโอ้โห
โอ้โหนะและแต่ลักษณะเขาก็สวยงามจริงๆนะฮะ
ครับ
โดยควายหรือว่ากระบือเนี่ยถือเป็นสัตว์ที่อยู่คู่กับเกษตรกรมาอย่างยาวนานในอดีตเนี่ยเราจะใช้ควายในการทำไร่ไถนาแล้วใช้ลากจูงเกวียนนะเป็นพาหนะแต่ปัจจุบันเนี่ยควายได้กลับมาเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่สร้างรายได้อย่างงามให้กับเกษตรกร
อืม
และสำหรับสีน้ำฟาร์มควายสวยงามเมืองชาละวันพร้อมที่จะเปิดฟาร์มให้เกษตรกรผู้เลี้ยงควายสามารถเข้าไปเยี่ยมชมและแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะเพื่อเป็นการพัฒนาสายพันธุ์ควายไทยให้เป็นสัตว์เศรษฐกิจสร้างงานสร้างเงินสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรไทยนะใครสนใจเบอร์โทรศัพท์ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะครับ
ครับ
103649 โทรเข้าไปติดต่อได้ครับ